ครับองค์นี้ ไม่ใช่แกะสลักปั้นเอาด้วยเกสรดอกไม้พันต้น ตามประวัติที่วัดพระธาตุสเวดากองหลวงปู่เจ้าวาด ให้คณะศรัทธาหาดอกไม้มาพันต้นไม่ให้ซ้ำกัน
ครับ
ต้นหนึ่งเอาดอกหนึ่งต้นหนึ่งเอาดอกหนึ่ง ตากให้แห้งแล้วมารวมที่ในบาตรทองเหลือง ใบใหญ่นะครับ จะมีคณะกรรมการคุมว่าเดือนนี้ได้กี่ชนิด ปีได้กี่ชนิดกว่าจะได้พันต้นเก้าปีกว่า ครบพันชนิดแล้วให้ช่างที่มีฝีมือมาปั้นวันเดียวให้เสร็จ เขาเรียกว่าพระเจ้าทันใจเกสรดอกไม้พันดวง วิธีปั้นวันเดียวให้เสร็จเริ่มตีหนึ่งเก้านาทีคือเป็นวันใหม่ ช่างก็เอาดอกไม้พันชนิดพันต้นนะเอามาลงในกระทะคั่ว เพื่อไม่ให้ชื้นไม่ให้มีเชื้อรา ถ้ากรอบแล้วก็เอามาผึ่งให้มันเย็นแล้วก็เข้าเครื่องปั่นเครื่องปั่นสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้มือหมุน กว่าจะละเอียดก็เป็นชั่วโมงกว่า นะครับถ้าเป็นสมัยนี้ก็ประมาณยี่สิบนาทีก็คงเสร็จ ละเอียดแล้วเอามาลงในครก ที่คนโบราณตำข้าวที่มีไม้กระเดี่ยง ผสมน้ำก็ใช้น้ำผึ้งเดือนห้า ดินก็ดินจากประสูติตรัสรู้ปรินิพพานชั่งให้เท่ากันแล้วก็เอามาลงรวมแล้วก็ตำละเอียดนุ่มแล้วก็ปั้นห้าโมงเย็นก็เสร็จเขาเรียกว่าพระเจ้าทันใจเกสรดอกไม้พันดวงมีองค์เดียวในโลก เมืองไทยเราในพระเจ้าทันใจเกสรดอกไม้ร้อยแปดชนิดมีหลายวัด แต่พันชนิดเนี่ยมีองค์เดียวอัญเชิญมาจากวัดพระธาตุชเวดากองมันดาเลพม่าครับผม
อืมอันนี้คุณลุงชื่ออะไรครับ
สุนทรหายทุกข์
โอเคขอบคุณครับ